One week before midterm exam ก่อนสอบ midterm เราทำอะไรกันบ้างไปดูกัน
ทีนี้ตัวยาตัวแรกเลยนะครับที่
กันกันกัน
ทีนี้ตัวยาตัวแรกเลยนะครับที่เขาค้นพบนะครับก็คือตัวอะไซโคลเวีย อันนี้ค้นพบ by compound screening นะครับก็คือเอาสารหน้าตาต่างๆเนี่ยเอาลองมาสกรีนดูซิว่าตัวไหนที่มันจัดการกับเชื้อไวรัสได้บ้างนะครับ
Touch it, but it's not time. You see my halo shining, baby, I'm divine. Don't pass go. Let it flow.
พี่เช็คพี่เช็ค
คือเห็นมัน
กางเกง
การตลาดสุดท้าย
กางเกง IG เสื้อ Shopee คาร์ดิแกน Home to My Heart รองเท้าอะไรนะ
พื้นแดง
รองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝันอี
พี่เช็คเสื้อเมกายาร์คุณเมกายาร์กางเกง H&M รองเท้าชิวาชิ
เสื้อยืมแม่
นมแม่ให้มา
จริงๆไม่รู้รองเท้าจำไม่ได้กระเป๋า รองเท้า
พี่เช็คพี่เช็ค
เสื้อ Shopee กางเกงจำไม่ได้รองเท้าที่ซื้อให้กระเป๋าอะไรไม่รู้
เจอคุณแม่
ไปละค่ะไปละค่ะน้องตูนค่ะ
แค่ฉันเควา
ตั้งแต่ตอนนู้นเลยนี่หว่า
อยากเธอแบบ
แกรู้ป่ะ
อุ้ยคุณ
มันเหมือนเดิม
เออเธอแบบ Y2K
แต่ฉันว่าผลรอบนี้วุ่นวายกว่า
The Sims 2 Super Collection 999 บาท
จริงเหรอ
ได้ทุกอันเลย ได้
ซิมสองมันคืออัน
10 ไม่ได้
คืออันที่มันเก่าๆไม่คืออันที่คนเล่นเยอะเพราะว่าซิมสองมันบูม
ใช่
ดีซิมหนึ่งอะยังไม่บูมเท่าซิมสอง
ใช่
ซื้อมาดีกว่า
เรากินโดยที่ใส่ลีได้ใช่ปะ
ใส่เลย
ก็เดี๋ยวซื้อซิมสองตลก
ถ้าลีเขียว
ไทยอ่ะ
มันของฉันเป็นสี
มันเด็ดด้วย
นี่หาความเปล่า
แกฉันไปดูพอยวิวมาวิธีการกินชา
อุ้ยกันยาฉันซื้อ University มาแล้ว
เออแกแบบผู้ดีญี่ปุ่นอะแกเคยคิดอยากบวชชายไหม
ฉันว่า University มันไม่เลิศอุ้ย University มัน
ฮะ
อันนี้จะเป็นราคาบิลที่เปาเลี้ยงเราวันนี้นะ
ซื้อกระเป๋าให้กันยา
ใช่
กันยาด้วย
กล้องไม่โฟกัส อันนี้ก็จะเป็นราคาที่น้องเปาจ่ายให้นะ
หนักจังคนยกเวท
เย้ ขอบคุณ
แกคนยกเวทอ่ะ
ขอบคุณเปาจ้า หนึ่งสองจัน จัน
อ้าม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  แล้วก็ปู เอาไหม
อ้ามคุกกี้
เมื่อวานฉันไปกินในจอต่อ
เก่งมาก
มันสั้นนะมันเอง
ได้ละของคาวของหวาน
Overflowing along the way. When I wake along to find us intertwined, feel you wrapped up in my legs.
ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะพี่ออม พี่กัญญา
ค่ะกระเป๋าสวยมากเลยค่ะดูนะคะ
นะคะ
แกสวยมากเหมือนคุณมีกระเป๋าสองใบเลยอะ
จริง มีกระเป๋าอ๋อมีกระเป๋าสองใบจริง เรากำลังมาสกลนะคะทุกคน ซึ่งสกลคือศูนย์การเรียนรู้
รักษาดินแดน ศูนย์การเรียนรู้รักษาดินแดนชาย
ว้าว
ใช่
สกล
อ๋อจริง
เฮ้ วอกวีค่ะวอกวี เก่งมาก ขยันเรียนมากค่ะ ว้าว
จะผิดนะ พี่ผิดอ่ะ
In this house we stand for love and wonder. Place your flowers in my vase.
หล่อจังเลย
จริงแก ตอนนี้เรากำลังจะไปอุ้ยคนที่แต่งตัวเลิศมาก
อืมแซ่บมากเลยอะผม
อีดอก
ก็เลิศอะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปสกลกันนะคะ
จิมมา โอซาซามิ โอซาซามิ ถึงแล้วค่ะสกรน
เย้
อ่ะโอ้ยผู้ชายมันชอบนั่งอ่ะมันทำให้เรา ชอบ
ก็ว่าจะมีที่หนังไหม
ไม่มีหรอก
อยู่แล้วหนึ่งสองสามจัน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  พี่เปาช่วยรีวิวหน่อยได้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร
โอ้ยกินก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวไส้กรอกไม่ใช่ไส้กรอก
เลย
แซนด์วิชสกลนะคะ แต่อุ๊ยลืมถอดลีอ่ะ อุ๊ยไม่อยากถอดเลยอะ ทุกคนคะเราทำลีหักคือเพิ่งทำลีมา2 เดือนแต่ว่าลีหักแล้ว
วิชาอะไรวะไฟเมอร์ สารเขียว เอ้า
หนึ่งสองสาม วอกวีค่ะวอกวีวันนี้เรามีผู้ร่วมอ่านหนังสือคนใหม่นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะชื่อชมพู่ศักดิ์ค่ะแอมแม็กค่ะ
ฮาย
เป็นเดี๋ยว
คนดีคนเดิมค่ะน้องออมคนดีคนเดิม
มาตั้งแต่10 โมง
คนดีคนเดิมมาเร็วมาก วอกวีค่ะวอกวี
อ่ะอันนี้ไคลี่หรือเปล่าคะ
วอกวีค่ะวอกวี
น้องวี <laughs> ฟูกาลอน
วอกวีค่ะวอกวี นี่คือเป็นคนที่เก่งที่สุดในสาขาเรานะคะ
ใช่ค่ะ
อยากแกล้งบัว
เอา <laughs> ดำเลย
อยากแกล้งบัว
ทำไมดำเลย
นี่คือคนที่เก่งที่สุดในสาขาอีกคนนึงนะคะ
อ๋อใช่ค่ะได้ทุนด้วยค่ะ
อ่า
อะไรอ่ะ กระเป๋าแบบใด
ฉันจะถ่ายรูปแบบว่าเน้นกระเป๋า แกฉันอายคน ทำอะไรคะ อืมอืม
แกได้อะไร
ถ่ายวอล์กวิกหน่อย
พี่เรียนอะไรคะ เย้ ว้าวน่าสนุกมาก น่าสนุกมาก ขอบคุณที่เรียนนะคะ เก่งมากเลยค่ะ นี่คือวิชาโพลิเมอร์นะคะ ว้าวมหัศจรรย์มาก My God เก่งมาก
Overflowing along the way. When I wake, along to find us intertwined. Feel you wrapped up in my legs.
พี่เอิร์ก
ใช่ไหมพี่เออเหรอ
ได้ค่ะวางไว้
ลิน ลิน
วางไว้ตรงไหนอะ วางไว้หน้าอเมซอน
หน้า
กาแฟนกแก้ว
หน้าเชียงรากหนึ่ง
อ๋อ
หน้ากาแฟนกแก้ว
แกค่า R มันคืออัตราส่วน ระหว่างโมโนเมอร์สอง
R คืออัตราส่วนของ0.1 ประมาณ
นี่ก็คือวิชาโพลิเมอร์นะทุกคน polymerization ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเรียน พอเราแค่อ่านสรุปเราก็เข้าใจเพราะเราเก่งมาก ใช่ไหมคะพี่เป้า
ไม่ใช่
อ้าว ใช่ไหมคะพี่เอลิน
ไม่ใช่
อ้าวทำไมไม่ใช่คะ
เพราะว่ารอบที่แล้วก็อ่านสรุป
อ้าวก็ต้องถอน รอบนี้ก็มาลุ้นกัน ใช่ไหมคะพี่นัท อันนี้คือพี่นัทนิสา เลิศวรพงศ์นะคะ โอ้ยป่วยเหรอคะคอนเทนต์เพื่อนป่วยเหรอคะ เดี๋ยวจะไปเอายาให้กับกัญญานะ
ขอบคุณค่ะ
เข้าไปเป็นเพื่อนไหม
แล้วแต่แกอุ้ยผิวดีมากพี่นัท มาเลยมาเร็ว เราจะไปไหนกันเอ่ย ตอนนี้เราจะมาลา ตอนนี้เราอยู่สกลซึ่งกำลังจะเดินข้ามไปป่วย เพราะว่า กัญญา ป่วย อุ้ยมึงเขาให้เข้าปะเนี่ย นี่เราจะให้ดูนะทุกคน เห็นอะไรไหมเอ่ย อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ แกเหมือนดารา ไม่รู้ว่าแกเหมือนดารามากเลยนะ จริง ดุเหมือนหมาเลยอ่ะ
คือรู้ว่าการทำงานบริการมันเครียดหรอแล้วแบบ คือบางทีก็ไม่ได้อยากมีคนทำงานบริการ แต่ว่าแบบสั่งไม่ดีด้วยอ่ะ
จริงแก พี่เปารีวิวหน่อยค่ะพี่เปากินอะไรคะ
ไม่อร่อยหรอกไม่กิน
อ้าว จริงๆมัน
ก็นี่นะคะก็เป็นโรตีของกูโรตีชาชันนะคะซึ่งเราสั่งกินประจำเลยเราชอบมากเราชอบร้านนี้มาก
อืม ว้าว
ก็คือถ้าใครสนใจคือติดต่อมาได้เลยนะคะ
แต่เหมือนสกลเขาห้ามมีของกินไม่ใช่เหรอคะ
เอาทัวร์ลงนะ คือเขาบอกห้ามมีของกินเฉพาะกลิ่นที่แรง
อ๋อแต่ว่านี่มันไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นกลิ่นหอม
อ๋อ ไม่ทัวร์ลงนะคะ
ไม่ทัวร์ลงกลิ่นหอมมากแต่ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ
ไม่มีกลิ่นค่ะแต่กลิ่นหอม
ไม่มีกลิ่นเคยนะคะ
<laughs> มีกลิ่นเคย
มีกลิ่นเคยไหมคะ
กลิ่นเคยคืออะไร
หาคนใต้คอมเมนต์ค่ะก็บอกแล้วคอมเมนต์ข้างล่างนะคะไหนคะกลิ่นเคย
อุ้ยเดี๋ยวเปามางอนอีกเดี๋ยวเราบอก เก็บของ
ประเทศไทยรวม
ร้องเพลงอะไรเอ่ย
พ่อแกชื่อไทยเหรอหรือพ่อแกชื่อประเทศ
แท็กด้วยอีมิจิ อีมิจิแท็กด้วยนะสอบเสร็จแล้วค่ะเย่หนึ่งสองสาม หนึ่งทุกคนพูดพร้อมกันนะสอบเสร็จแล้วค่ะเย่หนึ่งสองสามสอบเสร็จแล้วค่ะเย่